พี่น้อง แพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่บุคลากรสาธารณสุข จะ มีความไม่ไม่มั่นใจอีก ท่านต้องกราบเรียนท่านประธานว่า รัฐบาลนี้ นะครับได้ อนุมัติ ค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขนะครับ หนึ่งกะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นแพทย์ และ หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นพยาบาลและหรือเจ้าหน้าที่ของ เอ่อ กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าแม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะครับที่เข้าเวรดูแลผู้ป่วยโรคโควิดแล้วก็ได้ มีการเบิก ค่าใช้จ่ายใน หมวดนี้ นะครับไปครบแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะรอการโอนเงินสำหรับจากช่วงนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับครั้งละครั้งละหกเดือนนะครับงบประมาณครั้งละหกเดือน งบประมาณที่ เราได้ เตรียมการเอาไว้นะครับซึ่งไม่ปรากฏอยู่ใน สมุดปกขาวนี้แต่ว่าอยู่ในงบกลาง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับการใช้ในการบรรเทาแก้ไขปัญหา โรคโควิด สิบเก้า เนี่ย เราได้รับอนุมัติไปแล้วนะครับในช่วงหกเดือนที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน หก เศษๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ เป็นส่วนที่ทางกระทรวงสาธารณสุขมีมีความ มั่นใจว่า มีความเพียงจำนวนเงินที่ได้รับอนุมัติมาเนี่ยมีความเพียงพอในการที่จะบริหารจัดการสถานการณ์ในช่วงนี้ได้นะครับ ความพร้อมของระบบสาธารณสุขของไทยนะครับ รัฐบาลนี้เท่านั้นแหละครับที่กล้าให้คำยืนยันว่า พี่น้องประชาชนคนไทยหรือแม้กระทั่งคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้หากเขาติดโรคโควิด นะครับติดเชื้อโควิดพวกเขา ถึงมือแพทย์ เข้าถึงยาทุกคนนะครับไม่มีคนไหนที่จะต้องเอ่อถูกเลือกให้ เอ่ออยู่หรือเลือกให้ ไม่ไม่ได้รับการรักษาเหมือนเช่นประเทศอื่นๆนะครับ ไม่มีผู้ป่วยโควิดคนไหนถูกทอดทิ้งเข้าไม่ถึงการรักษา ผู้ป่วยทุกคนนะครับ เอ่อจะมีโรงพยาบาล ทุกลำดับชั้นตามความเหมาะสมสีเขียวก็เข้าโรงพยาบาลสนามสีเหลืองก็เข้าโรงพยาบาลที่ยกระดับขึ้นมานะครับสีแดงก็เข้าโรงพยาบาล ที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยและพร้อมเพราะฉะนั้นเราจัดระบบในการรักษาผู้ป่วย โรคโควิดทุกคนนะครับอย่าง เหมาะสมแล้วก็เข้าถึงทุกรายนะครับงบประมาณทั้งหมดก็ได้ ผ่านการอนุมัติโดยเร็วนะครับจากท่าน นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเรื่องที่ ได้ กราบเรียนชี้แจงมาตรงนี้ต้องขอไปถ้าต้อง เอ่ออาจจะต้อง แก้ต่างนะครับของ ของการอภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจาก พรรคเพื่อไทยก็ด้วยความเคารพแต่ว่า ผมอาจจะ ผมคิดว่าท่านอาจจะยังมีข้อมูลไม่ไม่ ไม่ได้ครบถ้วนนะครับผมก็ขออนุญาตท่านอย่าถือว่าผมมาแย้งท่านนะฮะผมมาแก้ไขให้ถูกต้องเพื่อที่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจะได้มีความ มั่นใจแล้วก็เชื่อใจว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะไม่ทอดทิ้งเขาแล้วก็จะให้